ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหนูน้อยสวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านด้วยจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาดูแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะคะ คลิปนี้มาเบิงแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ พ่อได้รุ่นเนาะจ้าเนาะพ่อได้รุ่นซูมือเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหน่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปหน้ากะ อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะสบู่ครีมทาฝ้านะคะ เป็นสบู่สมุนไพรเนาะจ้ะเนาะเป็นสบู่สมุนไพรนะคะ แพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนเด้อจ้ะเด้อคละสีคละสูตรได้เนาะจ้ะเนาะคละได้แพ็คละสองสีเด้อจ้ะเด้อแพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนนะคะ หนึ่งแพ็คจะมีสิบก้อนนะจ๊ะเนาะ สิบก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะเด้อสำหรับครีมเนาะจ๊ะเนาะสำหรับครีม ทาฝ้านะคะหนึ่งชุด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางคือกัน เนาะจ๊ะ สำหรับท่านใดสนใจ กะ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเนาะจ้ะเนาะทักไลน์ ไอ ดี กะ เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้าเด้อจ้ะเด้อสั่งครีมและสบู่นะคะ ผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้ะเนาะผลฮานอยมื้อวาน กะ ได้ลุ้นอยู่เนาะจ้ะเนาะศูนย์สาม รอบ วี ไอ พี เนาะจ้ะรอบ วี ไอ พี เข่าชุดเดียวสามศูนย์ตัวกลับเนาะจ้ะตัวเจาะ ไปรอบ วี ไอ พี เลยเนาะจ้ะเมื่อวานนี้ สำหรับท่านใดที่ถือรางวัล แอดมินหนูน้อยก็ดีใจนำเด้อจ้ะเด้อ ดีใจนำเนาะจ้ะ เข้าที่สามศูนย์ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะรอบ วี ไอ พี เข้าตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะชุดเด่น เจาะเข่าแอดมินหนูน้อยเจาะเข่าสามมือติดแล้วเด้อจ้าเด้อมื้อนี้กะ มาลุ้นต่อกันเลยเนาะจ้า เลขห้าน้อยตารางนี้เด้อจ้าเด้อรวมสามรอบนะคะรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะสำหรับท่านใดที่เขา มาใหม่เนาะจ้ะเนาะยังบ่ทันได้รู้เลขห้าน้อยตารางนี้รวมสามรอบในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้า รอบแรกเขาเข้าแล้วให้หยุดเด้อจ้าเด้อให้หยุดทันที ถ้าได้แล้วให้หยุดนะคะหยุดให้เป็นเนาะจ้ะเนาะ เล่นแค่พ่อสนุกสนานเด้อจ้าเด้อ ห้าบาทสิบบาทพ่อได้รุ่นเนาะจ้าเนาะพ่อได้รุ่น เลขในตารางวันนี้นะคะ เลขในตารางนะคะแปดเก้าเจ็ด หนึ่งสองสี่นะคะ เด่นแปดและรองเก้านะคะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ แปดเก้าแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดสี่ เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่นะคะ ต่อไปเป็นชุดกันนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่แล้วก็สองสี่นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยสิใส่เมจิ สีน้ำเงิน ขีดเป็นตัวเจาะเด้อจ้าเด้อเมจิสีแดงแอดมินหนูน้อยเมิดแอดมินหนูน้อยบ่ทันได้ไปซื้ออยู่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปชุดเจาะจะมีหกชุดคือเก่าเด้อจ้าเด้อ แปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดสี่ เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสี่เนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่เขามาแล้วถ้ารักถ้าชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะพอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ